สวัสดีครับ ผมโต้จากทีมติดตั้งนะครับ วันนี้จะมาอธิบายนะครับ วิธีการใช้งานเมนูรหัสอาการเสียนะครับ ว่าใช้งานยังไง เมนูรหัสอาการเสียนะครับ รหัสเสียเนี่ยจะใช้ตอนไหนนะครับ ก็จะใช้ในตอนที่ช่างปิดงานซ่อม เขาจะต้องมาเลือกนะครับ ว่ารหัสเสียของจ็อบเนี้ยมันคือ รหัสเสียอาการไหนนะครับ วิธีการเซตนะครับ ก็กดที่เพิ่มรหัสอาการเสีย แล้วเราก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นก็กดบันทึก เมื่อกดบันทึกเสร็จนะครับ ข้อมูลก็จะมาอยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะครับ ก็สามารถดูได้ว่ามีโค้ดอะไรบ้าง อาการเสียเป็นยังไงนะครับ เราก็สามารถลบได้ด้วยในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้รหัสเสียอันไหนอันนั้นนะครับ กดลบอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับ เมนูรหัสอาการเสียก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ